ภาพในฝัน
มานั่งสี่กันมา
ไม่งั้นถึงไม่พร้อมกัน แซงพี่นะแล้วก็เวลาเล่นอ่ะไม่ต้องแยกนะเล่นเป็นกลุ่มนะพี่ขอแค่นั้นเลย
ได้
ใครก็แล้วแต่มึงเล่นกับเพื่อนกูอยู่ไหนมึงอยู่นั่นแค่นั้นแหละ
อือฮึ
ถ้ากูตายเท่ากับแพ้แค่นั้นแหละลองคิดดู
อืม
ตามันจะมี
สีแดงๆสีแดงๆก็เป็นสีแดงๆ
สีแดงๆสีแดงๆ
มันอ้วนจังวะ
แทงนะ
เราแทงไม่ได้นะ
หมอไม่ครบ
โอ้ยทำไมมันอ้วนแบบนี้เนี่ยลุง
ดูเฉยๆอยู่บนรถ
หาย
ขึ้นเขามันขึ้นเขาไปแล้ว
ขึ้นเขาปีนขึ้นเขา
ปล่อย
เขาไปแล้ว
หรือว่าตามมาเลย
เหมือนจะมาคนเดียวด้วยนะ
กินคนเดียวอ่ะ
หมอเริ่มเข้ามาแล้วนะคะทุกคน
เฮียลิงภูเขาหายโคตรไว
ลิงภูเขาหาย
โคตรไว
ไม่มันสู่ลูกจังวะ
ทำไมมองไกลๆเหมือนพี่แต้มเลยอ่ะ
สัตว์นี่กูตีมอสอบไง
เป็นขาวๆปุ๊บก็ไปเลย
ไปทิ้งแม่งไปทิ้งแม่งไปตัวต่อไป สัตว์ตอนแรกอย่างแอคไอ้เหี้ย
เฮียตอมอหนีเหรอเฮียถามจริง
หนียังหมาเลยเนี่ย
จุกตูดเลยอ่ะ
ตอมอหนีเลยเหรอพี่
ไม่มันปีนขึ้นเขาไป
เอางี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นี่อันต่อไปไปเจอที่ไม้ไป
ใครดักทางอ่ะโคตรน่ากลัว
ไม่ต้องรายงานยังไงก็ต้องตีบังคับเข้าอยู่แล้วช่วง
รอดักรอปากทาง3คันนะพี่
โคตรน่ากลัว
เราต้องไปรอตรงนั้นเลยเว้ยตรงที่เขาชอบ
เฮ้ยหมอสองแล้วหมอสองแล้ว
หมอสองแล้วนะ
เหมือนมีปะแดงๆเห็นแดง
แดงไม่เห็น
แดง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 
แดงนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มีแต่ว่ารอ
หมอยังไม่สามนะหมอยังไม่สามนะ ดึงกันอย่าดึง
เวลาโกโปรกด
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ชุด
จี
ไม่ใช่
ไปต่อ เดี๋ยวถ้าหมดเวลาแล้วก็บุกบ้านแค่นั้นแหละ ชอบยึดเลเบลเนี่ย
ไปทำไมไฟกูสวย
อย่าชนกันเองฮะ
มันจะมองไม่เห็น
พี่มีสิบ
ต้องเปิดไฟหน้า
ยังไม่มืดเจ๊
พ้น6 โมงแล้ว
ไปต้นชาต่อไปอันนี้
เดี๋ยวโดนตำรวจ
สูตรมันสีแดงยังไงก็มองเห็นอยู่แล้วตอนกลางคืน
เรามาเก็บข้อมูลกันอันเนี้ย
โดนตกดินตำรวจจับนะ
เปิดทำไมวะ
แสนเลยนะพี่
แล้วปิดทำไม
ความพิเศษเลยนะพี่
รอแสงก็ต้องเจอเหรอพี่
ที่จริงแม่งไอ้เหี้ยมันฟาร์มแสงรอบมันจะพอ